ไกล
ใช่
ตามแผนที่ข้างบนเนี่ยมันได้เดินไปตั้ง150-60 เมตรเนี่ย
ได้แบตเตอรี่กูต้องพกไปด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยลื่นจัดเลย
ถอดออกมาเฉย
ขยันส่งแบบนี้จังวะ
โยนให้อะ
คนของจะท้ายรถได้ด้วย
เดี๋ยว
โคตรเหนือ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูเคลียร์
ยิงเลยโอ้ย
ไม่ให้กด
ลากเซฟได้ไงวะไม่มันโกออกมายึกไงก็เลยยิง
โอ้โห
ไปไหนอะ
บอดมันเล่นโยนจังวะทำไมตานี้มันโยนบอลอย่างนั้นน่ะต้องให้พี่เบสอะสวยโอ้
สวยสวยมันส่งอะถูกแล้วไอ้เหี้ยเกม
ไอ้อย่างสวย
สวย
คิดล่วงหน้าแล้วก็สวย
ตามทางมันให้ไปทางนี้
ก็สวยแหละแต่กูยิงกากไป
เรียบร้อย
สวยจัด
ยิงไง
เดี๋ยวถอย
โอ้
ไกลโคตร
พักอกแรงจังวะ
ว่าแม่งแม่งนะตาเนี่ยไม่ใช่บอทนะไอ้เหี้ยฟิล์ม
ไป
เมื่อกี้มันเกมไวกว่า
ร้อยสวยพี่มาแล้วมาแล้วฟิล์ม
สวยไปไปไปโอ้ยิงเออ
นึกว่าไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
อยู่ใจเย็นดิวะ
ของเยอะชิบหาย
ซ้ายคมคม
เนี่ยนึกว่าติดตรงนี้
กองหลังมันแม่งเล่นดีจัดเลยพี่กองหลังอะให้ดิให้ดิ
โอ้ลุดลุดลุด
โอ้โห
โอ้ยฟิล์ม
มันหน่วง
ส่งแล้วอ่ะส่งจังหวะแรกแล้ว
พี่เป็นนะพี่เป็นนะครึ่งหลังอะเป็น
สวยไปพี่ลงข้าง
ขึ้น
ขึ้นบน
ยิง
ไม่เหลือ
ต้องรอวิ่งก่อน
นั่นแหละ
มันหน่วงนะเว้ยทำไมครึ่งแรกครึ่งหลังไม่เหมือนกันวะช่วงนี้พี่กระตุก cutscene ด้วย
สวยมาแล้วพี่สวยพี่ยิงเลยคุณยิงเลยลบไอ้เหี้ย
ลายวิ่งมันสวยอะอยู่ที่อย่างเดียวคือการยิง
แล้ว
เกมมันจอง
แข่งกระจานนะว่าไงไง
สวยยังไง
นั่นสิแข่งกระจานไหมช่วยไม่ได้อะ
ดูบอลมันต่อบอลดิ
เอ้ย
โอ้ยไอ้ฟิวทำเหี้ยอะไร
แหกขำเฉย
กำลังเปลี่ยนโหมดไปเป็นออนไลน์
เอ้าทะลุไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอายิงออกอีกอะไรวะ
เฮ้ย
ผมว่ามันเหวอพี่มันเหวอว่าแบบเอ้ามันไม่ต่อมันไม่ติดเหรอวะ
ไม่กูไม่รู้กูจะต้องรู้สึกยังไงแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะ
สวยพี่พี่เบสโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวออกมาอะไรอะบอด เออ เปิดไปดิ
กดจอยเกมแล้วจอยที่มึงแล้วก็ไม่เข้าอ่ะ
เอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติด สวย
ตัวใหม่
สวยพี่
สวยจัดเลย
เมื่อกี้ถ้ามาเตะใบแดงอ่ะ
เขียนว่า you can access to play
รออยู่พี่ดึงจังหวะอยู่
for your shoot the
ต้องดึงแหละกว่าจะได้บอล
ล้ำหน้า อุ้ยมันเมื่อกี้มันเสียบน่าจะได้ใบแดงแล้ว
ก็ใช่ไงพูดไปนานแล้วเนี่ย
กูยังไม่ผ่านช่วง intro
อ้าว ได้ตอนไหนวะ
ฟาวอะไรอ่ะ
มาถึงวันเนี้ย
อุ้ย
อ้าวไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว
สวยด้วยไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว อะไรอ่ะบอดที่อะไรเนี่ย
ฟีวิ่งรู้ดิ ดูแล้วยังไง
ปุ่มชิปไม่มี
ไม่ต้องมีไม่ต้องมี
เราเน้นเกมสวนว่ะ
เฮ้ย
มันก็เหมือนชีวิตจริงอ่ะเวลาเล่นอ่ะชวนคุยทำไมวะ
เออ
ไป
พี่เบส
เอา
เอ้า
ได้อยู่
ฟิล์ม
ยังไง
ล้ำป่ะ
ล้ำ
ล้ำล้ำใช่
เอ้ย
ไอ้ฟิล์มมันได้บอลปุ๊บมันหยุดอ่ะ มันไม่ได้ส่งเลย
ชัดเลยเฮียขโมยทุกอย่างในห้อง
โอ้ยเฮียหม่งไม่ถึงอีก เออ
แพ้
สวยบัด สวยพี่เบส
ฟิวมาฟิวมา
พี่เบสอะ
ไป
โอ้
ยเฮียมันดักหน้า
เปลี่ยนมิเชลยัง
สวย
ส่งดิ
สวยจัด
ไม่ได้ไม่ได้รับ
มิเชลของมึงนี่คือไอ้ไมเคิล
ไอเนี่ยไม่รับ
ไม่รับไม่รับพิม
เออนั่นแหละ
โอ้โห
ล้ำเหรอ
ล้
ล้ำล้ำ
ให้พี่ว่าฟิลดึงลงล่าง
ใช่ป่ะ
ได้อยู่
เออผมว่าผมควรจะไปเองว่ะแต่
เดี๋ยวเพื่อน
เป็นอย่างนั้นนะ
จะรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเพื่อน
อะไร
โอ้ย ได้อยู่พิม
เยอะวิ่งทับ
ฟิว
ได้อยู่
เดี๋ยวชุบหน่อยเพื่อน
ยิง
เป็นไรอ่ะ
สวยว่ะ
มันบอกให้ลงไปในน้ำมึงก็ลงไปแป๊บเดียว
กูบอกว่าลงไปแล้วเลื่อนรถ
แมคโดนัลล์ดีกว่า
บอกมึงลงไปแล้วไง ห้องนี้
สวยพี่เบสสวยจัด
ฟิล์มนี่ขึ้นไปฟิล์ม ขี่ขึ้นไปบอล
ยังไง
โอ้
เอาได้
ยิงเรียบร้อยสวย
เฮียอะไรเนี่ย
เสียบกันเองเหรอวะ
ใช่
เสียบบอทมันเสียบบอทเลย
อะไรวะ
ส้มหล่นวะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าต้องลงแบบ โอ้โหดูดิ ไอ้ฟิลไอ้ฟิลแบบ
โอ้ยออกเลยพี่
ออกแล้ว
ออกเลยเรียบร้อย
ขอแล้วขอแล้วขอแล้วผมเห็นแล้ว บอลลูกุลเรียบร้อย
อ้าวตายวะโย
ไอ้ฟิล์มไม่ลงข้างล่าง
ข้างบนสวยกว่า
ออกเลย
ออกแล้วออกเลย
งงไปหมดแล้วเนี่ยดูนั่นอยู่
ฟิล์มยิงสวยโอ้ยคมว่ะ
เดี๋ยวนะ
ใช่สิคนส่งไม่มีผลเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าห้องมันเที่ยนไปยังไงเพื่อน
ไม่ไหน
ใช่
ฟิวกูวิ่งอยู่นะ
หาตัวเองไม่เจอหาตัวเองไม่เจอเหมือนกันอุ้ยโอ้ยจุดโทษจุดโทษ
นอกกรอบ
ไม่นอกกรอบพี่นอกกรอบนอกกรอบ
แดงเลยเหรอ
นอกกรอบนอกกรอบ
ถ้านอกกรอบก็แดงดิ
โอ้ยเย็ดแม่
โอ้ยใบแดง
10 ตัว
ผมไปปิดเลยนะ
กูกระทิงปิดยังไงวะวิ่งทะลุออกไปนอกกรอบ
หน้ามันแก่จังวะ
ปีนขึ้นมาโดด
ไอ้เหี้ยวิ่งเลย
ชิบหายแล้วกองหลัง
ยิงไว
ล้ำเยอะเลยอ่ะ
นี่ไงมีคนขึ้นมาแล้วเป็นผี
ใครวิ่งเลยดิ
มีข้างบนมีข้างบนสวย
แม่งจะดึงลงล่างเฉยเลยเลยฟิลไม่บอกนะพี่ก็บอกไม่ทันกำลังแบบประมวลผลอยู่
ผมกำลังเล็งไปช่องข้างล่างพี่จะได้ส่ง
ไม่ข้างบนข้างบนถูกแล้วถูกแล้วใช่
ไปบน
ไม่น่าเลยเฮ้ย
พี่ข้างบนข้างบนข้างล่างมึงโดนซันบิดอะ
ไม่ได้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 
โอ้ยเหี้ย
มาพี่
ฟิวรับบอลหน่อยสวยฟิว
ยิง
ไอ้เข้า
นี่อะไรวะเนี่ยอีกทีแม่งหัวร้อนอะไรเงี้ยเหลือ10 ตัวแม่งโดนเละแล้ว
บอลเราสวนคมไง
เฮียทำไมเล่นง่ายได้อยู่ผมวิ่งไม่ได้แล้วนะ stamina หมด
พี่
แต่ฟิวกูวิ่งหมดแล้วยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มาดูล้างศพ
ยิงละ
เฮีย
เชีย
เหมือนมึงเอาปืนไปจ่อมันอะ
ฟิล์มเรียบร้อยโอ้โหอ้าวฟาวฟิล์มด้วย
ฟาวกูเฮียอะไรเนี่ย
ฟิล์มสวยพี่เวทมาแล้วพี่ไป
เองไปเองพี่ไปเองผมวิ่งอยู่สับอยู่สับอยู่
ไปฟิลโอ้ยไอ้เหี้ย
ดีเลย
โอ้ยไอ้
ตัวไดเดอร์
ไอ้คุย
พี่เวทอะไอ้กับพี่เวทอะสวยวิ่ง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 ยังไงขอลูกนึงขอลูกนึงโอ้ยพี่เลย
เมื่อกี้มันไม่ไปวะ
โหลดอยู่เปล่า
ไม่สู้เอ้ยไม่รับ
ไม่ล้ำโอ้ยฟิล์ม
จุดโทษจุดโทษปะ
ล้ำหรอ
ก็ล้ำเอ้ยมันไม่ล้ำดิ
ล้ำได้ไงวะฟิวไม่ได้วะ
ไปพี่เวทไปแล้ว
ตาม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 
ส่งขึ้นหลังเลยขนาดนั้น
ต้นตีน
ไอฟิวมึงเป็นปีกแต่มึงมาวิ่งลัดตัดหน้ากูเนี่ย
ยิงโอ้โห
ไกลไปหน่อยอ่ะ
มันช้าให้ส่ง 1-2 ผมไม่ส่งไม่ได้เลยนะเว้ย
ไหวไอ้ฟิล์มวิ่งกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอเดอะเมเจอขี่
เออ
รอแล้ว
เจอยัง
ว่าหน่วงยังไงก็หน่วง
น่าจะหน่วง
พี่เมื่อกี้ผมจะส่งช้าด้วยนะเมื่อกี้ตอนที่ล็อกเนี่ยดูดู
โอ้โหดูบอลมันส่งแพ้นั่นน่ะ
อุ้ยสวยจัด
ไม่ล้ำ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 
ไปไปไปมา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 ยิง
ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วเออ
ถ้ายิงไม่ได้ก็ส่งมานั่นแหละ
ไม่มันมีตัวประกบไงถ้ากูดึงกลัวมันจะช้าไหนดูดิ
แล้วไอ้เฮียนั่นก็วิ่งตามมึงนะไอ้โล้นอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ตาม
ก็เลยไม่ส่งไง
ถูกแล้ว
ไป
เรียบร้อย
สวยต้องเล่นกับบอทพี่ต้องเล่นกับบอทสวยจัด
บอทยิงยิง
ยิงยิง
ฉลบโอ้สักเซฟอีก
เฮ้ยสไลด์ไม่ทันพี่ไปได้อยู่
ที่
ฟิล์มข้าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เพชรฟิวฟิวฟิว
โอ้มันคนละช่องไปเลยกี่โมงวะแม่งแพ้ตลอดเลย
เลิกการใหม่มาด้วย
สวยฟิว
แรงไปไหนวะ
จบนะ
พังกันดิ
สวย
เอาบอลเอาบอล
ดิบอลดิ
มันดาบกลัวพัง
สวยสวย
เปล่าแฉลงกู
เดี๋ยวผมว่าทันเนี่ยก็ทัน
บอลไอฟิวสู้ไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวต้องได้เปลี่ยนบอลแล้ววะไอ้เหี้ยคนเน้นเลยสัตว์
เน้นแล้วเมื่อกี้
ข้างบนข้างบนสวยลงกลับมา
ฟิวฟิวฟิว
เม็ด
สวย
โอ้โหยิงเร็วแล้วอ่ะ
แรงมากเพื่อนหนีดีกว่า
ไป
ไปสองคนสองคน
หนีเลยเพื่อน
ปาด
คือมันชักกันเองได้เว้ย
เน้นเน้นโอ้
ยโอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สวนสวนสวนฟิล์ม
เปิดประตูให้หน่อย
ไป
เป็นไงวะ
ไป
แอตัวหน่อยลูกเดียวเอง
โอ้ยฟิล์มบอกไอสัตว์อ้าว
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยผมอยู่ไหนวะเอาผมได้บอลเหรอ
เอ๊รับไม่รับมองไม่เห็น
ไม่สวย
กูชนกับใครวะเนี่ย
ชนกับผมเนี่ย อะไรวะตอนเนี้ย
ไหนวะ เดี๋ยว
สวยเฮ้ย
โอ้ปวดตาว่ะ สนามก็แสบตาพออยู่แล้ว
เฮีย
อะไรอยู่วะเนี่ย
โอ้เกมดีมีคุณภาพ
กินสกินว่ะ
สวย
แต่ฟิล์มกับพี่เบส
ล้ำ
ไม่ล้ำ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 
ล้ำล้ำล้ำ
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำผมดูอยู่ผมดูอยู่
ยิง
พี่เบสส่งสกไกเลย
กูจะเห็นตัวมึงไหมล่ะว่าวิ่งย่องหรือไม่ มันไม่เห็นไอ้
โอ้ยออกเลยพี่ ดี